สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ ยามมื้อเช้าของเอาแต่ใจฟาร์มนะครับ เช้าๆ ของเอาแต่ใจฟาร์มนะครับ มาเบิ่งมื้อนี้ว่าเจมส์บอลจะเฮ็ดกับข้าวอีหยังให้ยายแตวนะครับ โอ้ หม้อกำลังฟดบุบๆ เลยพี่น้อง พี่น้องทายถืกบ่ ลองทายกันมาเบิ่งว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ฟักเราสุกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวบอลก็จะเอาหมูใส่ แล้วเรามาจนใส่ ไปฟังหนึ่งนะ ไปฟังหนึ่ง เราจะมาเลย อันนี้เราเฮ็ดเป็น เราก็จะใส่หมูให้ยายแตวนะครับ ซึ่งหมูเรา เอาหมูเขาใส่อัน เอาวุ้นเส้นใส่นำ ตัดวุ้นเส้นใส่ด้วย ใส่หมักหมูแล้วเขาก็เอาตัดวุ้นเส้นใส่ด้วยนะครับ อันนี้ลูกชายเฮ็ด คำใหญ่ก็สิบ่จ่มปานใด ใส่หมู อันนี้เขาหล่อๆๆๆ ไว้เป็นคำเป็นคำแล้ว อันนี้สั่งไอสิได้ซื้อยาแก้ไอมา อันนี้น้ำสิบกแล้ว เขาใส่หมูแล้วเขาก็สิได้ปรุง เพราะว่าบักโตนมันก็ประมาณ 5 นาที 10 นาทีแล้ว ก็สิสุกแล้ว จะเปื่อยแล้ว ก็สิยำง่ายแล้ว นี้เราใส่หมูไป พอหมูสุกเราก็ค่อยเอาอันหมูวุ้นเส้นมันสุกบ่ยาก แล้วก็ปิดหม้อ ใส่กระดูกหมูไปแล้ว สินัวแล้ว แต่เราก็ต้องซีมก่อนเด้ ถ้ามันจืด เราก็เอารสดีใส่อีก มันจืดโพด แต่ว่าก็บ่แม่นว่าให้มันเค็ม ใส่ไป แล้วหมูมันก็สุกแป๊บเดียว อันนี้ก็คือเราใส่หมูไปแล้ว เราก็ปิดหม้อ ปิดหม้อไว้จักคราว ปิดหม้อไว้เพื่อว่าให้หมูมันสุกนะครับ ให้หมูมันสุก เพราะว่า แต่นี่เครื่องเขาหลาย ก็สิพอดีนั่นแหละนะครับ รอให้หมูมันสุกนิดนึง เราก็ตำกับน้ำพริกกะปิค่ะ อันนี้ครับ บอลตำบักพริกแหลกแล้วนะครับ ล้างมือก่อน น้ำพริกที่เขาจับหมู ก็มาบีบบักนาวใส่ มะนาวใส่ก่อน ให้มันเค็ม เปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นบักนาวมาจากสวนคุณยายเล็กนะพี่น้อง ไม่เห็นดอกมืด กะเอา อันนี้น้ำอุ่น ก็สิใส่น้ำอุ่นนะพี่น้อง อันนี้ 4 ช้อนก็พอ บ่ได้ใส่หลายเด้ ใส่หลายมันก็สิเหลวเอง อันนี้มาแล้ว อันนี้ก็เหลวเกินแล้ว เอาบ่ขึ้นมา จริงๆ เขาต้องจะ 3 ช้อนก็พอ ใส่ บ่ต้องคายมีดเด้อ เห็นบ่ว่าหั่น ให้บอลลงไว้ งามค่ะ ผงชูรสใส่แล้ว น้ำตาลใส่แล้ว ใส่ไหนมันก็บ่ส้มหรอก เพราะว่ามันก็สิอมเปรี้ยวนิดนึงเฉยๆ นะครับ แต่ว่าก็พอดี มันก็ใส่ มันบ่ได้ใส่แล้วยำ แต่เราก็สิจ่มว่า เอ้า ก็คือสิยำได้แล้วนะ เราก็ใส่ไปมันน้อยเฉยๆ เสร็จแล้ว นี่คือกะปินะครับ ประมาณนี้ ใส่ 4 ช้อนก็ได้ เนี่ย ตำประมาณนี้ บ่ต้องเฮ็ดแอะแจะ เข้าใจบ่ เฮ็ดแอะแจะมันคือเฮ็ด มันบ่เป็นตากินน่ะ เออ เฮ็ดให้มันพอดี เบิดบ่เบิดก็บ่เป็นหยัง แล้วเราค่อยล้าง แล้วก็มีแกงฮวกนะครับ อุ่นไว้ให้ หมูแกงจืดก็จะสุกพอดี หมูแกงจืด หมูให้สุกแล้วตอนนี้ เห็นปะ นี่เราก็ใส่เต้าหู้ลงไป เต้าหู้มันสุกง่ายเลย ใส่เต้าหู้ลงไป มันสุกหมด มันสุกแบบเละเลยล่ะ อันนี้มีกระดูกหมูด้วยนะครับ บักโตนมันสุกโพด มันต้มโดนโพด บักโตนมันเลยจะเละ เห็นไหม ถ้าให้ตอนหน่อย มันเละเร็ว พอเราใส่อันนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นก่อน วุ้นเส้นกับผักก็ใส่ตลอด เสร็จแล้วเด้นี่ ใส่ฝา ปิดฝาไว้ นับ 1 ฮอด 10 ก็ แล้วเราก็มาตัก ถ้าเราถ้ากินหรือว่ามันเลือกตักก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวสิตักเสร็จไป ตักกับข้าว เวลาจะตักกับข้าว คือบ่ต้อง ตักแล้วบ่ต้องเอาทัพพีมาแตะ แตะ แตะให้มันเท่ากัน ตักอันไหนมันพูนก็ซ่างมัน แต่ว่ามันมีน้ำ มันมีตอน เพราะว่าถ้าเฮามาจั่งซี้ มันเรียบร้อย มันบ่เป็นตากิน นี่ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย เฮาวุ้นเส้นใส่ปุ๊บ บ่พอคาวเฮาก็ต้องปิด เฮาเอาของที่มันสิสุกง่ายอะ ใส่ทีหลัง สุด แล้วเราก็จะมาตัก แล้วก็สิกินบ่หลาย กินบ่หลาย แต่ว่าบ่แม่นเฮาตักหน่อย หรือว่าบ่แม่นเฮาเฮ็ดหน่อยเด้ นี่นะครับพี่น้อง ชึบ ตักตอนบักโตน ตอนหมู ปกตินั่นแหละ ต้มบักฟักแบบเปื่อยเลย แล้วก็ค่อยเอาหมูมาใส่ทั้งหมด โอ้ เสร็จแล้ว นี่นะครับ แต่ว่าเราตักหมูใส่อีกก่อน ตักหมูมาไว้ข้างหน้า ส่ำนี้พอ บ่มันหลาย บ่มันหน่อย ตักพอมันเห็นแบบ นี่ เดี๋ยวจะให้เยอะ ให้ชิม เสร็จแล้ว กับข้าวมันสิพออุ่นๆ แต่ว่าข้าวอะ มันอุ่นอยู่แล้วบ่ มันร้อนอยู่แล้ว นี่นะครับ เนี่ย ที่เฮ็ดแบบนี้ แกงจืดเฮ็ดไว้แล้ว เราก็สิกินประมาณนี้ล่ะ แกงจืด น้ำพริกกะปิ เห็นบ่ อิหยังอีกเขาเฮ็ด แค่นี้ก็ได้ สองอย่าง อันนี้ปลาทูยัง ปลาทูธรรมดา แกะไว้นะครับ ก็แล้วๆ แค่นี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนยายแต๋วกินคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปสอนเอื้อยเฮ็ดกับข้าว โอเคครับ